เดินทางมาครับ กราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้านะครับ ที่ได้เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์สรงน้ำพระธาตุวันนี้นะครับ กราบอาราธนาเข้าทางในพระเจดีย์เจ้ามหาราชมงคลนะครับ ครับ นิมนต์เลยครับ ก็ถึงเวลา ป้ออาจารย์ ป้อนางสะอาด แต่มันจื้อเปิ้นพูดจื้องาม โอ้ เปิ้นจ๋ำว่าเปิ้นป้อนางสะอาด กับมัคนายกนะ ของวัดสันป่าเลียงจะได้นำไหว้พระสมาทานเบญจศีลนะครับ ครับ นิมนต์ครับ ไหว้สาอาราธนาท่านพระคุณเจ้าเน้อนะครับ หลวงพ่อพระครูถาวรพัฒนโกวิทนะครับ เจ้าคณะตำบลยางเนิ้ง วัดสารภี นิมนต์เน้อครับ มาถึงแล้วพระเถระทุกรูปนะครับ มาเอาปอนที่หลวงพ่อก่อนเน้อครับ มาที่หลวงพ่อพระพิสุทธาภรณ์ แล้วก็นิมนต์เข้าไปนั่งข้างในนะครับ ท่านมหา มาเมื่อใด จากนี้เนาะ วันนี้มาแล้วนะครับ สมบูรณ์นะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ท่านพระใบฎีกาจักริด ชุติปัญโญ ที่จะต้องจะมานะครับ ท่านอาจารย์พระมหายานพงษ์ ญาณสัมปันโน แต่ก่อนเปิ้นก็คืออยู่วัดนี้นะครับ เป็นเจ้าอาวาสพุทธนะครับ วัดหนองกวาง หนองกวางแม่เปาะ อำเภอลี้นะครับ เรียนเชิญบรรดาพี่น้องเน้อ ในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ได้มาปู๋จานะครับ ปู๋จาที่คณะกรรมการ ปู๋จาดอกไม้ ธูปเทียนนะครับ เอามาสักการะปู๋จาเจดีย์เจ้ามหาราชมงคลของวัดสันป่าเลียง ปู๋จาคุณ 109 นะครับ ฉัพพัญญาสะ พุทธคาถา พุทธคุณาสุคัมภีรา เอเตสะ พระสงฆ์ 14 จตุทัสสะนะครับ และอันนี้ก็คือนิทานเนอะ เป็นคุณที่ 109 นะครับ เป็นนิทาน เป็นคุณที่ 109 หลวงพ่อเปิ้นยกนิทานมาโตยนะครับ เป็นคุณ 109 ของวัดสันป่าเลียง ขอบพระคุณนะครับ หลวงพี่เด้อ ได้เป็นเจ้าคุณเนอะ
ล้านหัวใจเฮายังห่วงฮักฮีตฮอยเฮา
ถวายการต้อนรับนะครับ
700 ปลายปี นพ
สาธร อินโกศล
นคร
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสารภีนะครับ วัดสารภี เมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ฝากหัวใจฮัก
พร้อมกับหลวงพ่อพระครูถาวรพัฒนโกวิท
ฝากล้านนาหื้อลูกฮักษา
อยู่คนละวัดนะ
แผ่นดิน
ครับ นิมนต์ครับ
ไทย
มีเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อ ก็มีความเมตตาของวัดสันป่าเลียงเหมือนเก่านะครับ นิมนต์เน้อ ครูบาอาจ๋ารย์สังฆเถระนะครับ ตี้ก่ำลังเดินทางมาถึงเน้อ นิมนต์อาจ๋ารย์นี้ก่อน แล้วก็นิมนต์เข้าไปในเจดีย์นะครับ วันนี้จ๋ำนวนนะครับ จ๋ำนวน 17 รูปนะครับ 17 รูปในวันนี้นะครับ ประมาณ 17 รูปครับ
เลือดเนื้อคนเมืองหยาดรินแผ่นดินแม่นี้ แม้สิ้นจีวีบ่กึ๊ดอยากแต่เปื้อลูกหลานเฮา
นะครับ
วัฒนธรรมล้านนาผู้เคียงแผ่นฟ้าป่าเขา
เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ลำเนาปิงวังยมน่าน
ในพิธีนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ลูกหลานเอ๋ย หากได้บ่สืบสาน จะเล่าตำนานล้านนาหื้อใผฟัง
พระมหารัชมังคลาจารย์นะครับ
คนเมืองบ่ฮู้แล้วจะมีใผ ตี้คอยสืบไป คงมีสุดซอยนาน้อยใจ๋แล บรรพชนล้านนาคงมาสังเวชสังวรใจ๋แต๊ เหลือแต่ฮอยแผลไว้คอยเตือนย้ำความชอกช้ำใจ๋
ตอนนี้พระสงฆ์เจ้าก็เริ่มทยอยกันมา
ตำนานล้านนาน้ำตาไหล
นะครับ เราจะได้เรียนเชิญพระผู้มีเกียรตินะครับ ได้มาจุดเทียน 109 เล่ม บ่ได้รอให้จบนะครับ จบเก้าเล่มเนี่ย จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ โดยภูมิใจ จากสายใจ ใจฝันเนี่ยนะครับ และจุดเทียนเก้าเล่ม 100 แถม 101 นะครับ ก็จุดไปเรื่อยๆ นะครับ พระอาจารย์จะได้นำไหว้พระสมาทานศีลอาราธนาพระปริตรนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ หลังจากที่เราจุดเทียนก็รอให้มันครบ 100 พอได้เก้านะครับ พอได้เก้าเล่มนี่ก็โอเคแล้วนะครับ 100 ท่านนี่ก็อาจารย์ต้องได้อ่านจื้อนะครับ ฮู้ตัวเองกันแล้วกันเนอะ ว่าใผเป๋นเจ้าภาพเทียน 109 เล่มนะครับ ก็จะมีรายชื่ออยู่เก้าท่านที่จะมาจุดเทียนที่ข้างพระธาตุนะครับ
ขอเสียงปรบมือนะเจ้า กับชุดก๋านแสดงชุดตี้สามของเฮานะเจ้า ฟ้อนสักการะปู๋จา